สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World แอดเสียงแจ๋วมาแล้วค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้แอดจะมาวิเคราะห์ เอ็ม วี Love in My Heart ของน้องๆเบมอนค่ะ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกับพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ มาค่ะทุกคน เมื่อคืนนี้น้องๆเบมอนก็ได้ปล่อย เอ็ม วี เพลง Love in My Heart ออกมาแล้วนะคะ ซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงที่พิเศษมากๆ เพราะมี member ของเบมอนได้ร่วมเขียนเนื้อร้องในเพลงนี้ด้วย นั่นก็คือพี่ RUKA กับ ASA นั่นเองค่ะ และในส่วนของ เอ็ม วี นั้นต้องบอกเลยว่า mood ดีเวอร์ เอ็ม วี สวยมาก น้องๆสวยกันทุกคน มี story มีเรื่องราวให้ได้ติดตาม ให้ได้ตีความ แถมเนื้อเพลงยังมีความหมายดีมากๆอีกด้วย งั้นพวกเรามาวิเคราะห์เนื้อร้องในเพลงนี้กันเลยค่ะ เริ่มจากพี่ RUKA ที่ปั่นจักรยานไป ฟังรายงานข่าวทางวิทยุไป ว่าวันนี้จะมีฝนตกหนักใหญ่ทั่วประเทศ แต่จะตกหนักเป็นพิเศษก็แค่ช่วงเช้า เพราะคาดเดาว่าฝนจะหยุดตกในช่วงบ่าย และเมื่อท้องฟ้าเริ่มแจ่มใสก็จะปรากฏเป็นสายรุ้งขึ้นที่ปลายขอบฟ้าทางด้านตะวันตก ซึ่งที่ปลายสายรุ้งนั้นจะมีความโชคดีและความหวังรออยู่พอพี่ RUKA รู้แบบนั้นก็เลยรีบปั่นจักรยานเพื่อไปบอกน้องๆที่รออยู่ในโรงเรียนอย่างสิ้นหวัง ASA ที่กำลังหลับอยู่ก็ตื่นขึ้นมาและมองเห็นว่ามีแสงรุ้งปรากฏอยู่บนมือตัวเอง ตัดภาพมาที่ AHYEON กับชิกิต้ากำลังทะเลาะกัน แล้ว AHYEON นั้นก็เริ่มถอดใจ เหมือนในความหมายของเนื้อเพลงที่แปลว่า ไฟที่แผดเผาในหัวใจ ฉันไม่สามารถควบคุมมันได้หรอก ปล่อยฉันไปเถอะ แล้ว AHYEON ก็สะบัดมือเดินหนีไป พอเดินไปถึงหน้ากระจก AHYEON ก็เปลี่ยนไปกลายร่างเป็นชิกิต้าที่ร้องว่า อย่าหันหลังหนีสิ พวกเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปซึ่งดูเหมือนว่าใน เอ็ม วี นี้เขาต้องการจะสื่อว่าชิกิต้ากับ AHYEON คือคนคนเดียวกันนะคะ ดูจากฉากที่ AHYEON เปลี่ยนเป็นชิกิต้าในกระจกนั่นเอง แล้วพี่ RUKA ก็วิ่งมา พาชิกิต้าวิ่งไปด้วยกัน หนีจากความเศร้าพวกเรามายิ้มด้วยกัน แล้วเบมอนทั้งหมดก็วิ่งออกมาข้างนอก เพื่อออกตามหาสายรุ้ง วิ่งผ่านทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ และในที่สุดทุกคนก็ได้เจอกับสายรุ้ง ทุกความสุข ทุกความดีใจ ความสดใสมีชีวิตชีวา มันมากเปี่ยมล้น เลยอยากจะค้นหาว่าปลายสายรุ้งอยู่ตรงไหน เพื่อที่จะได้พบกับความโชคดีและความหวังด้วยกัน ทุกคนจึงช่วยกันหาแผนที่ แล้วรวมพลัง Boost Energy พร้อมออกเดินทาง แต่ยังไม่ทันไรก็รู้สึกว่าโชคไม่เข้าข้าง เดินอยู่ข้างทาง จนขาลากก็แล้ว โบกรถก็แล้ว แต่ก็ไม่มีใครช่วยเลย รอรถจนท้อแต่สุดท้ายก็มีคนใจดีจนได้ทำให้เบมอนได้เดินทางต่อเพื่อไปยังจุดหมายสักทีและระหว่างที่เดินทางอย่างมีความสุขจนฟ้ามืดทุกคนเลยตัดสินใจตั้งแคมป์กันก่อนเล่นไฟเย็นนอนดูดาวดีดกีตาร์และร้องเพลงแถมได้เห็นดาวตกอีกด้วยเลยช่วยกันขอพรขอให้เจอกับความหวังและความโชคดีที่ปลายสายรุ้งแต่แล้วพี่ RUKA ก็ตระหนักได้ว่าสายรุ้งอยู่กับพวกเราตลอดเวลาไม่ต้องไปตามหามันอีกแล้วเพราะจริงๆแล้วความหวังและความโชคดีไม่ได้อยู่ที่ปลายสายรุ้งแต่ความสุขที่แท้จริงคือการที่เบมอนได้อยู่ด้วยกันมีกันและกันร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันได้ทำอะไรทั้งเจ็ดคนต่างหากนั่นแหละมันคือความโชคดีที่สุดแล้วค่ะ ซึ่งก็จะสังเกตได้ว่าตั้งแต่ต้นจนจบของ เอ็ม วี นี้จะมี Dream Catcher หรือตาข่ายดักความฝันที่เชื่อว่าเป็นเครื่องรางไว้ดักฝันดีและกำจัดฝันร้ายแทรกอยู่ในซีนของ เอ็ม วี Love in My Heart ตลอดเลยนะคะเหมือนต้องการจะสื่อว่าให้ตาข่ายนี้ช่วยเป็นเกราะป้องกันจากสิ่งชั่วร้ายและห้อยลูกแก้วที่ปล่อยแสงรุ้งก็เปรียบเสมือนว่ามีทั้งความหวังความโชคดีความร่าเริงและความสดใสอยู่ด้วยกันตลอดไปเลยนะคะแอดก็ต้องขอขอบคุณ account พายมามิชิและ account เดียแมมมิ่งใน Twitter X ด้วยนะที่วิเคราะห์ความหมายของเพลงนี้ออกมาดีมากๆและบวกกับความคิดเห็นของแอดและทีมงานลงไปด้วยนะคะแอดจะขอบคุณมากๆเลยถ้าเพื่อนๆช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปเพราะพวกเราตั้งใจรวบรวมและมาแปลให้เพื่อนๆฟังอีกทีนะคะ แอดก็ขอให้เบมอนและมอนสติสทุกๆคนมีแต่วันที่ฟ้าใสฟ้าใหม่ฟ้าเปิดเบิกเนตรตลอดเวลาโชคดีมีความหวังตลอดไปแต่หากวันใดฟ้ามืดครึ้มมีเมฆฝนขึ้นมาก็อยากให้รู้ว่าพวกเรายังมีกันและกันและมีเบมอนทั้งเจ็ดที่พร้อมจะอยู่สู้ไปด้วยกันจับมือกันไว้นะคะแล้วพวกเราจะก้าวข้ามผ่านวันคืนที่ยากลำบากนั้นไปได้อย่างแน่นอนค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมจนจบคลิปนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยมีความสุขมากๆค่ะรักรักรักบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย